สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีทำด้วยช่วงช่วยด้วยช่วยได้อยู่กับผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์ครับ คุณผู้ชมครับในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ เรียกว่าแต่ละคนก็ต้องรัดเข็มขัดกับตัวเองเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าเศรษฐกิจมันฝืดเคือง หลายคนตกงาน หลายคนเงินไม่เข้ากระเป๋าอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยตัวเองก่อนนะครับ แน่นอนเงินบริจาคก็จะน้อยลงและเงินบริจาคที่จะไปช่วยเด็กก็น้อยลงไปด้วยนะครับ เอาละสิ วันนี้เราจะมาขอแรงให้คุณผู้ชมมาช่วยให้กับองค์กรหนึ่ง ก็คือมูลนิธิเพื่อการฟื้นฟูเด็กและครอบครัว หรือว่า ฟอร์เด็ก นะครับ ไปพบกับคุณสุมาลีจรัสวิชากรผู้อำนวยการมูลนิธิเพื่อการฟื้นฟูพัฒนาเด็กและครอบครัว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เอ่อ ทางด้านของผู้ก่อตั้งนะครับ ก่อตั้งเมื่อปีอะไรครับผม
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ
ครับ
ดร.อำพรวัฒนวงศ์ ท่านเป็นประธานกรรมการ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง ตอนนี้ท่านอายุ เอ่อ แปดสิบสาม ปีแล้ว แต่ท่านก็ยังเข้มแข็งที่จะดูแลเด็กอะค่ะ
ครับ อือหือ
ท่านเป็นเด็กอดีตเร่ร่อนขอทาน แล้วก็จนกระทั่งได้รับโอกาสจากสังคม
ครับ
ก็จะทำให้ได้รับโอกาสจากสังคมเช่นเดียวกัน เมื่อท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็ได้รับโอกาสจากสังคม ก็เลยตอบแทนสังคม ท่านกล่าวว่าจะช่วยจนหมดชีวิตเนี่ยค่ะ
<laughs> ความยากจนของท่านที่ท่านได้รับมานะครับ ท่านก็ปฏิญาณกับตัวเองว่าจะช่วยเด็กๆนะครับ เพราะว่าท่านเกิดมานี่อันนี้ผมสัมภาษณ์นอกรอบนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ท่านเขียนหนังสือด้วยเนี่ยเล่าชีวประวัติของท่าน ท่านได้เรียนหนังสือเอาตอนอายุ สิบเจ็ด ปีถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ กอไก่ขอไข่ตอนอายุ สิบเจ็ด ปี
โอ้โห แต่ในขณะเดียวกันเมื่อมีคนให้โอกาสปุ๊บเนี่ยท่านฉิวเลยแหละ เรียกว่าเรียนหนังสือแบบเอาจริงเอาจัง
ฉิว
และสุดท้ายได้ไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
ชาได้เรียนแล้วก็ได้ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยลุยเซียนา ประเทศสหรัฐอเมริกา
ครับ
เป็นปริญญาชีวิตอะที่ช่วยเหลือผู้คน
ครับ
ค่ะ
ชีวิตของท่านนะครับเป็นแบบอย่างในขณะเดียวกันคนต่างประเทศเอง เมื่อรู้จักชีวิตของท่านได้อ่านหนังสือของท่านนะครับ แล้วก็บริจาคมาเรื่อยๆบริจาคมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ
สิ่งนี้เองนะครับทำให้เข้าใจเลยว่านี่คือตัวจริงเสียงจริงนะครับ ตัวจริงเสียงจริง องค์กรจริงนะครับ ที่ผ่านมาเงินบริจาคเป็นยังไงบ้างครับ
เงินบริจาคที่เข้ามามูลนิธิ ฟอร์เด็ก เนี่ยลดลงค่ะ จำนวนลดลงมากอะค่ะ
ครับ ปกติแล้วรับบริจาคผ่านทางช่องทางใดกันบ้างครับ
การรับเงินบริจาคผ่านช่องทางได้หลายทางอะค่ะ ก็จะมีทางโอน เอ่อ โอนเข้าบัญชีนะ สั่งจ่ายเช็ค
ครับ
เงินสด แล้วก็หรือผ่านเซเว่นอีเลฟเว่นก็ได้ค่ะ
ครับแต่ว่าที่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะทุกช่องทางลดลงหมดเลยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาละสิเอาละสิงั้นขอย้อนถามนะครับเด็กที่ดูแลณขณะนี้นะครับมีศูนย์เลี้ยงเด็กอ่อนแบบเนอร์เซอรี่เนี่ยอยู่
ค่ะ
แถวแถวไหนนะอยู่
สมุทรปราการค่ะ
สมุทรปราการเด็กเท่าไหร่นะครับร้อยกว่าคนใช่ไหม
ใช่ ร้อย ร้อยสามสิบหกคนค่ะ
ร้อยสามสิบหกคนไปเช้าเย็นกลับนะไปเช้าเย็นกลับมีชุดนักเรียนให้มีอาหารมีขนมให้มีที่หลับที่นอนให้นะครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองมาส่งแค่นั้นเองแล้วก็มารับตอนเย็นแต่ก็ยังมีโครงการอื่นๆก็คือเยี่ยมบ้านเด็กแล้วก็เอาสิ่งของไปให้นู่นนี่นั่นเนาะและก็ยังไปช่วยองค์กรอื่นๆอื่นๆณขณะนี้นะครับถ้ารวมแล้วทั้งหมดเลยมีเท่าไหร่ที่ต้องไปช่วยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เจ็ดประมาณเจ็ด เอ่อ เจ็ดร้อยหกสิบคนค่ะ
เจ็ดร้อยหกสิบนะครับ
ค่ะ ที่ช่วยเหลือต่อเนื่อง
โอ้โห ครับผมยังมีอะไรบ้างครับมีทุนการศึกษาด้วยเนาะ
มีทุนการศึกษา มีการพัฒนาเด็กและครอบครัวในเรื่องการส่งเสริมอาชีพ ค่ะ แล้วก็
ครับ
การช่วยเหลือสังคมทั่วๆไปอะค่ะ
อือหือถ้าต้องการความช่วยเหลือนะครับถ้าโอนเงินโอนเงินไปที่บัญชีใดพร้อมจะบอกไหมครับผมตอนนี้
เออพร้อมค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอ่อ ถ้าสะดวกที่จะโอนเงินบริจาคให้เข้ามาที่ธนาคารกสิกรไทย
ครับ
สาขาย่อยอ่อนนุชสามสิบเก้า เลขที่บัญชีนะคะ เจ็ดสี่หก สอง ศูนย์หก เจ็ดเจ็ดศูนย์เก้า
ครับ อีกครั้งหนึ่งใช่ครับอีกครั้งหนึ่งขออีกครั้งหนึ่ง
เจ็ด เจ็ดสี่หก สอง ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้า ค่ะ
ครับธนาคารอะไรนะครับสาขา
กสิกรไทยสาขาย่อยอ่อนนุชสามสิบเก้าค่ะ
ครับนอกจากเป็นตัวเงินแล้วนะครับยังสามารถบริจาคอย่างอื่นได้อีกไหมครับ
บริจาคอย่างอื่นได้ค่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของข้าวสารอาหารแห้ง นมกล่องนมผง แล้วก็อุปกรณ์การเรียนนะคะ
ครับผมณขณะนี้นะครับทางด้านของโครงการ ฟอร์เด็ก นะครับเน้นไปที่ที่แน่ๆก็คือการการอ่านเพราะว่าเน้นการอ่านมากก็เลยต้องขอบริจาคหนังสือก็ยังต้องขอด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ หนังสือก็ยังรับบริจาคเข้าสมทบทุนให้กับมูลนิธิอะค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมนะครับเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าโครงการที่นี่ ต้องดูแลเด็กมากมายเลยทีเดียวนะครับแล้วพอเกิดปัญหาโควิดขนาดนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องดูแลเหมือนเดิมต้องยังต้องดูแลเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเงินลดลงนะครับเพราะฉะนั้นต้องขอแรงคนไทยช่วยกันนะครับเพราะนี่คือคนไทยเด็กไทยนะครับเด็กไทยเด็กก็คืออนาคตของชาตินั่นเองนะครับผมย้ำอีกการหนึ่งหนึ่งรอบนะครับมูลนิธิเพื่อการฟื้นฟูพัฒนาเด็กและครอบครัวหรือว่า
เหมือนเดิม เด็กไทย
ฟอร์เด็ก นะครับขอบอกเบอร์บัญชีอีกครั้งหนึ่งเชิญครับ
เลขที่บัญชีธนาคารกสิกรไทยนะคะสาขาย่อยอ่อนนุชสามสิบเก้า
ครับ
เลขที่เจ็ดสี่หก
ครับ
สอง
ครับ
ศูนย์หกเจ็ดเจ็ดศูนย์เก้า
ครับอ่ะสุดท้ายและท้ายสุด อุปสรรคของการทำงานด้านเด็ก คืออะไรบ้างเชิญครับ
ความร่วมมือค่ะความร่วมมือของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเลยนะคะก็คือมูลนิธิจะประสบความสำเร็จจากการดำเนินภารกิจได้ก็ต้องให้ความร่วมมือได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ยังไงก็ตามนะคะทางมูลนิธิก็ขอขอบพระคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่มีใจกุศลใจเมตตา มาช่วยเหลือในการดำเนินกิจกรรมของมูลนิธิทำให้มูลนิธิสามารถอยู่ได้จนถึง ยี่สิบสอง ปีเต็มที่ผ่านมาค่ะ
ครับผม
โดยมูลนิธิก่อตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ซึ่งตรงกับวันแห่งความรัก ซึ่งผู้ที่ให้ความช่วยเหลือและแบ่งปันเนี่ยค่ะ ต่างคนมีใจกุศลแล้วก็มีหัวใจที่เพื่อเด็กจริงๆค่ะ
ครับผมเอาละครับเวลาหมดซะก่อนนะครับเราจะเป็นสื่อกลางเป็นสะพานให้ถ้าเกิดมีกิจกรรมดีๆแจ้งมาด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับคุณสุมาลีครับคุณสุมาลี
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาละครับรายการ ทำดีทำด้วยช่วงช่วยด้วยช่วยได้โดยคนส่งสารขจรศักดิ์ ชาวเจริญรัตน์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับเห็นคลิปนี้แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเพื่อข่าวสารความช่วยเหลือจะไปสู่สังคมไทยให้มากที่สุดนะครับเราจะช่วยกันเพราะนี่เป็นสื่อกลางออนไลน์ที่จะหลอมรวมใจให้คนทำความดีวันนี้ผมคนส่งสารขจรศักดิ์ต้องขอลาแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ